สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูสุกี้น้ำกันครับ วันนี้ก็จะทำเป็นสุกี้น้ำหมูครับ สูตรแล้วก็วิธีทำแบบเร่งด่วนทำได้ง่ายๆทำตามได้ไม่ยากครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นน้ำสุกี้นะครับ วันนี้ผมก็ใช้น้ำสุกี้เป็นสูตรเต้าหู้ยี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบสูตรน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ก็ใช้น้ำจิ้มที่เราชอบได้เลยนะครับ ตามด้วยเนื้อสัตว์ก็จะมี หมูครับ วันนี้ผมใช้เป็นเนื้อหมูเนาะหั่นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำผมก็จะตวงอยู่ที่หนึ่งถ้วยแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยผักนะครับ ก็จะมีผักกาดผักบุ้งขึ้นช่ายเห็ดนะครับ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นวุ้นเส้นนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็เริ่มลงมือทำกันได้เลย น้ำเริ่มร้อนแล้วก็ใส่เป็นผงปรุงรสลงไปครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว นี่เลย ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มสุกี้ครับ อันนี้ก็เป็นสูตรทำเองก็จะไม่หวานนะครับ จากนั้นเราก็จะรอให้น้ำเดือดแล้วเราค่อยตอกไข่ลงไป ก่อนปรุงนะครับ ก็ให้ชิมในส่วนของน้ำจิ้มเราด้วย เราใส่ไปหนึ่งทัพพีเนาะ ถ้าน้ำจิ้มของเราหวานนะครับ เราก็ใส่น้ำตาลนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะครับ ก็ให้มันได้ความหวานจาก น้ำจิ้มสุกี้ของเราเลยนะนะครับ เมื่อเราปรุงได้ที่รสชาติที่เราโอเคแล้วนะครับ ก็รอให้น้ำเดือดกลับขึ้นมาใส่หมูลงไปใส่ผักลงไปแล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้น จากนั้นเราก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับ จนผักสุกหรือว่าน้ำเดือดกลับขึ้นมาก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรอให้ทุกอย่างมันสุกเข้าที่ลงตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้สูตรน้ำจิ้มสุกี้ที่ผมทำในวันนี้นะครับ ก็เป็นสูตรเต้าหู้ยี้เนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆได้ลองไปดูวิธีทำกันนะครับ น้ำก็เดือดกลับขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยจัดเสิร์ฟกันครับ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวิธีทำสุกี้เนาะจะเป็นสุกี้น้ำนะครับ ทำได้ไม่ยากเป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ ทำตามได้ง่ายๆ ใครมีน้ำจิ้มสูตรไหนในตู้เย็นนะครับ ก็ลองนำมาทำตามกันดูได้ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ